สวัสดีจ้าพี่น้องของไปมาพ่อข้าต่อยกุมภา ชาแนลสิบสี่ละจ้ะเนาะฮัลโหล my friend มาเด้อมื้อนี้เอาต่อยมี ข้าวปุ้นน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง สัวถือว่าเอิ้นว่าซั่วข้าวปุ้นบ่ฮึบ่เอิ้นว่า ยำข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านี่แหละพี่น้อง นึกอยากเอาต่อยไปซื้อของคุณกลับมาเด้อพี่น้องต่อไปนี้เอาต่อยก็สิเริ่ม กินโชว์อันซาซาขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาเขาก็เริ่มค่ายอันนี้กันแล้วเนาะ แต่ก็ต้องระวังอยู่เด้อพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวลืมขอโทษพี่น้องเอาต่อยลืมเอาต่อยไปซื้อกับข้าวกลับมาตัว โอ้ย เนี่ยเอาต่อยต้องใส่แนวนี้ไว้เด้อพี่น้องเห็นปะ เอาใส่ของไว้ มามาพี่น้องฮัลโหล my friend มาเด้อมาเด้อ มาเบิ่งเดี๋ยวต่อยใส่เบิ่งพี่น้อง โอ้ยเห็ดยกจานไปไกลๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนะ อืมก็จะได้กินพี่น้องเลย อืม ขอบคุณเต้าน้ำปลาร้าพี่น้องเอาต่อยกับย่านถาดความ <laughs> มามาพี่น้องเบิ่ง เบิ่งนะพี่น้อง แต่แซ่บอีหลีล่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้องหิวเอาต่อยหิวเนาะ สุดยอดพี่น้อง แอบซิมน้ำมันแล้วตัวยังบ่ได้อันซิมกับปุ่นเนาะพี่น้องเนาะ คนนั้นมันเข้ากัน น้ำลายไหลเอาต่อยหิวตัวมื้อนี้วันเสาร์เนาะเฮ็ดงานเบิดมื้อ งานบ้าน ไปซื้อของก็กลับมาพี่น้องกลับมาก็หิว เอาต่อยอันย่ำใส่อันนี้น้ำเด้อนี่ปลาสลิดพี่น้อง อืม ใส่มือ อันนี้ก็มีใส่กรอกของฝรั่งนี่แหละจ้ะ ต้องท้องกันพี่น้อง มีพริกหวานก็เก้าจ้ะนี่นี่พันนี่เอาต่อไปได้มาล่ะ เบิ้งพี่น้องเอาต่อสิก็อุ๊บ กระเทียม เอาต่อยเอาหัวมัน เอาตั้งไว้ในแก้วนะพี่น้องเอาน้ำใส่ไปหน่อยนึงมันก็โตขึ้นเนาะเอาตั้งหัวเลยพี่น้อง <laughs> เด็กกินอยู่เด็กกินบ่บ่ได้เอาลงสวนพี่น้อง แล้วก็มีเลดิ้กเนาะนี่ของโปรดเอาต่อย เอาต่อยมักแฟนเอาต่อยเห็นมันลดราคาเลยไปซื้อมาให้เนาะ มาพี่น้องยาวๆ ขนาดพี่ก็น้องก็บ่ได้กินข้าวนำกันโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เส้นมีอันนี้ มันเป็นขนมจีนพี่น้องแต่เส้นมันนิดเดียว ของยี่ห้ออหย่างบัว เอาตอนนึงก็เป็นวุ้นเส้นเอามาต้มมันเป็นขนมจีน ครับ สดน้ำพี่น้อง อืมไม่ใกล้ น้ำมันแซ่บ อืม อืมแมงวัน ตั้งแต่มันได้กินปลาแดกยังไปกินหนามึน ปลาสลิดพี่น้อง แซ่บน้ำเอาแต่ก็ค่อยกินกินอันเร็วหลายเดี๋ยวจุก โอ้ยแมงวัน หัวนิดเดียวแล้วดิ ใส่อ้วนขึ้นหลายหลายพี่น้อง อืมเผ็ดด้วยนี่ แซ่บเผ็ดกัน โอ้ยเผ็ด หวานครับ ว่าสิเฮ็ดอันหยังเนาะ น้ำพริกผัดหมูสับมานะไปเบิ่งจากช่องอัน คั่ว คั่วกันมานี่ แม่นบ่ฮะ มันคั่วกันมานี่ล่ะคั่วอันคือเด่นเพิ่นคือแม่ลุงเนาะ โอ้ยน้ำพริกนี่ยกโป้เลยพี่น้อง ไปเบิ่งสูตรเพิ่นเฮ็ดมาเนาะ มื้อละตอนเฮ็ดกินตัว เฮ็ดน้ำพริกผัด หมูสับเนาะ ไปได้สูตรมาจากเพิ่นนั่นแหละ ตอนนี้กินยังหน่อยนึงเอาตายกับเผ็ดเนาะ <laughs> สะบัดน้ำบอกจากผักบ่เบิดพี่น้อง น้ำติดผักหลาย เผ็ดแต่แซ่บพี่น้อง เส้นน้อยๆก็เส้นมีแต่แซ่บ หิวข้าวจนมือสั่นไหม ผักอันนี้ก็แซ่บพี่น้อง ดื่มน้ำแก้เผ็ดก่อน เผ็ด เส้นมันยาวๆพี่น้อง ปากเปื่อนหมดเลย อืมปากก็เป็นแผล ช่วงนี้หอนในดูดูอะต่อย เลยหิวมากเด้อเอื้อมมือเข้ามาพี่น้องเอื้อมมือมาหยิบ <laughs> มื้อละสิเก็บเชอรี่อีกก็สิได้ออกบ่พี่น้องฝนตก สามสี่มื้อติดกันแหละพี่น้อง เน่าถิ่มเบิดละมั้งเป็นมันโดนฝนเนาะมันแตก ครับ แก้เผ็ด ฮะ เผ็ดนะ อืม เวลาไปเร็วเร็วพี่น้อง ตายตายตายเผ็ด ซดน้ำไปแดกแก้เผ็ด โอ้ย ปากกระแสบบ้าง เผ็ดกระเผ็ด โอ้ยพี่น้องเอาต่อกินบ่ไหวเผ็ดอีหลี มึง มึง ดูบักหลายนุ่งเนี่ย ใส่ตู้เย็น เอาไว้ เด็กๆลุกมาเมียนต่อพี่น้อง โอ้ย เผ็ดอีหลี บ่ได้คุยหยังนำพี่น้องเลยเนาะ พี่เราก็สิกินยาวเลยพี่น้อง เราไม่เฮ็ดแบบกินเร็วๆเอาเนาะต่อยให้บ่เป็นพี่น้องเนาะ มันเผ็ดมันห่อนปากพี่น้อง เป็นธรรมดาบ่ว่ามันห่อนข้างนอก ว่าต้องไปหาหมออยู่เอาต่อต้องไปหาหมอตรวจเหรอ สุขภาพมันยังไงมันแปลกๆเนี่ยเป็นตุ่มเป็นตรงนี้คือสิวนี่แต่บ่แมนทุกคนก็ขึ้นตรงนี้พี่น้อง ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้เอาต่อยต้องลาไปแค่นี้ก็เลยเอาต่อยเพชรหลาย ฮักทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักไปจ้ะ ฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาเฮ็ดเนาะพี่น้องเอาต่อยก็ขอโทษนำเด้อกินไปนำเว้าไปนำเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกคนเด้อที่มาเบิ่งอาต่อยแฟนคลับทั้งทางบ้านเนาะหลักเพื่อนๆพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเอาต่อยบ่ไหวอีดีเนาะ มื้อนี้อาต่อยลาไปแค่นี้ก็แล้วจ้ะ